สวัสดีครับเบลเองนะครับ รีวิววันนี้นะครับ เราอยู่กับมือถือ Infinix Note 8 นะครับผมที่มาพร้อมกับสโลแกน เปลี่ยนทุกกฎที่เคยมี ซึ่งนั่นก็อาจจะหมายถึงสเปคที่เขาให้เรามานั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่าฆ่าหลายแบรนด์ตายกันเรียบเลยนะครับผม สเปคที่เขาให้เรามาเนี่ยก็คือหน้าจอ หกจุดเก้าห้า นิ้ว ซี พี ยู Helio G แปดสิบ RAM หก กิก กล้องให้มาถึง หก เลนส์ด้วยกัน แบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ สิบแปด วัตต์ ลำโพงคู่นะครับ พร้อมระบบเสียง ดี ที เอส ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับผม อยู่ในงบราคาเพียงแค่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณได้ทุกอย่างที่ผมพูดไปเลยนะ บอกได้เลยว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ย เอาไปเทียบกับ Xiaomi Redmi Note เก้า ได้สบายๆเลยนะครับ อาจจะมีสเปคที่เขาให้มาเยอะน้อยแตกต่างกัน แต่ว่าอยู่ใน range เดียวกันแน่นอนนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะเอามาเล่าให้ฟังว่าผมประทับใจสิ่งไหนแล้วก็สิ่งไหนที่มันจะมีข้อสังเกต ดีไซน์การออกแบบของ Infinix Note 8 รุ่นนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีความหนาอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเขาใส่แบตมาให้ถึง ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับผม ก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูหนาพอสมควรนะครับผม แล้วก็มีน้ำหนักด้วย ในส่วนของฝาหลังนะครับ เขามีให้เราเลือกทั้งหมดอยู่ สาม สี ก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม แล้วก็ตัวเลนส์กล้องข้างหลังเนี่ย ก็จะมีความนูนออกมาอยู่พอสมควรเลยนะ เวลาเราวางอยู่กับพื้นเนี่ย เราสามารถแบบว่ากดตัวเครื่องแล้วมันจะเดี้ยงด่างหน่อยอ่ะ เข้าใจคำว่าเดี้ยงด่างไหม แต่ว่าปัญหานี้เราสามารถใส่เคสที่เขาแถมมากับเรานะครับ ก็ทำให้เราแบบใช้งานได้กระชับมือมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเขาเนี่ยที่มีความใหญ่ถึง หกจุดเก้าห้า นิ้วเนี่ยก็จะเป็นเลนส์กล้องคู่นะครับที่อยู่ทางด้านบนซ้าย แล้วก็ขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับจากตัวกล้องเนี่ยก็จะเป็นลำโพงนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาให้ลำโพงคู่มานะครับผมราคาเกือบ ห้าพัน นะครับ สี่พันหกร้อย ทอน สิบ บาทด้วยนะครับผมได้ลำโพงคู่มาด้วยพร้อมระบบเสียง ดี ที เอส เลยนะครับผม ในส่วนของการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยเขาก็เอามาไว้อยู่ที่ด้านข้างขวาของตัวเครื่องนะครับผมมันเป็นการออกแบบที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีศิลปะนะครับแล้วก็ดูเป็นนวัตกรรมมากๆเลยนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้กัดใครนะ <laughs> ตัวแสงของหน้าจอที่เขาให้มาในรุ่นนี้นะครับก็สามารถใช้งานข้างนอกได้ดีพอสมควรเลยนะครับเราสามารถเอาออกไปใช้งานหรือว่าเอาไปใช้งานกลางแจ้งได้แล้วก็ยังมีหลายๆคนนะครับที่เขาสงสัยว่ารุ่นนี้เนี่ยให้เป็นจอ Full เอช ดี มาหรือยังก็ขอบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ยังเป็นจอ เอช ดี Plus อยู่นะครับอันนี้ก็คือข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับที่รุ่นนี้ยังไม่ใส่มาให้นะครับผมด้วยราคาที่มันไม่ได้สูงมากด้วยแหละแล้วก็อย่างอื่นเขาก็จัดเต็มมาให้แล้วด้วยเนาะเพราะฉะนั้นหน้าจอมันจะแบบแค่ เอช ดี Plus เนี่ยจริงๆหน้าจอ เอช ดี Plus เนี่ยก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะครับก็คือเราสามารถใช้งานได้แบบมันอยู่ได้ทั้งวันอะเพราะว่าหน้าจอมันไม่ละเอียดเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะกินน้อยลงกว่าหน้าจอ Full เอช ดี หรือว่าหน้าจอ สอง เค สี่ เค เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งพอเรามีหน้าจอที่ใหญ่พอสมควรนะครับ เราก็อยากจะเอาไปดูหนังฟังเพลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าหน้าจอเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่เนาะนะถึงจะเป็นแค่ เอช ดี Plus ก็เหอะ แต่ว่าเขาใส่ลำโพงคู่มานะ อย่างที่บอกไป ก็ทำให้เราสามารถดูหนังใน Netflix หรือว่าจะดูคลิปวิดีโอต่างๆ นานาเนี่ยได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวระบบเสียง ดี ที เอส ที่เขาใส่ให้เรามาเนี่ย ก็ถือว่าทำให้เสียงเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้น เราสามารถใช้ได้ทั้งลำโพงตัวเครื่อง แล้วก็หูฟังเลยนะครับผม ซึ่งตัวเครื่องของเขาเนี่ยเขาก็จะให้เป็น Android สิบ มาแล้วด้วยนะครับ ครอบทับด้วย XOS เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม คือพอได้ลองเล่นแล้วเนี่ย ก็เป็น โอ เอส ที่เขาให้ฟังก์ชันพวก Smart Control นะครับผม Night Mode ก็มีมาให้นะครับผม Gesture ต่างๆ ก็มีมาให้เยอะแยะมากมายเลยการโคลนเอิงโคลนแอปการแบ่ง สอง จออย่างเงี้ยก็ให้มาครบทุกอย่างเลยนะครับผม ทีนี้มาในเรื่องของ performance นะครับว่าใช้งานได้ดีไหมลื่นไหลหรือเปล่านะครับผม อย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้เขาจะเลือกใช้เป็น ซี พี ยู Helio G แปดสิบ นะครับ บวกกับ RAM อีก หก กิกะไบต์นะครับผมก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างแบบโอ้โหมันแบบมันลื่นไหลมากอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่า RAM หก แล้วก็ โอ เอส ที่เขาทำให้เราเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแบบมันใช้งานได้smooth มากๆจริงๆนะครับผมซึ่งโดยปกติทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่ให้ RAM สาม มา RAM สี่ มานะครับผมหลังจากที่เราเล่นเกมเสร็จแล้วเราปิดเกมเนี่ยยังไงแม่งก็ต้องกระตุกอยู่แล้วนะครับผมขออนุญาตใช้คำหยาบเลยนะครับผมว่ายังไงแม่งก็ต้องกระตุกนะแต่ว่ารุ่นนี้นะครับ RAM หก มีแรมเหลือเฟือมากๆเลยนะครับที่จะให้เราใช้งานได้แบบว่าลื่นไหล ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งเล่นเกมเสร็จแล้วก็กดปิดเกมไปเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้อย่างลื่นไหลแบบแบบต่อเนื่องอ่ะมันลื่นไหลจริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง ทีนี้ในเรื่องของการเล่นเกมรุ่นนี้นะครับผม ซี พี ยู Helio G แปดสิบ เนี่ยก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู ในระดับกลางๆนะครับผมเราสามารถเล่นเกมที่มีกราฟิกไม่สูงมากได้อย่างลื่นไหลอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นพวกเกม Free Fire อาร์ โอ วี อ่าอะไรนะ Call of Duty อะไรเงี้ยเป็นเกมที่กินสเปคเครื่องไม่สูงมากนะครับพวกนี้เนี่ยสามารถปรับได้สูงสุดแล้วก็เล่นได้อย่างลื่นไหลอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าพวก พับจี หรือว่าเกนเกนชินใช่ไหมชื่อเกนชินใช่ไหมอย่างสองเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่มีกราฟิกสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับให้มันอยู่ในระดับกลางๆหน่อยนะครับก็จะทำให้เราสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลขึ้นนั่นเอง ทีนี้กล้องของรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม กล้องรุ่นนี้นะครับที่ด้านหลังที่เขาให้มาเนี่ยดูเหมือนจะเป็น หก เลนส์ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดสังเกตดูดีๆนะครับ จะมีแค่ สี่ เลนส์เท่านั้นนะครับผม ประกอบไปด้วยเลนส์หลักที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ สูงสุดเลยนะที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับผม แต่ว่ามันไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้นะครับผม จะมีเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth sensor หรือว่าเลนส์ถ่าย portrait เนี่ยอย่างละ สอง ล้านพิกเซลนะครับที่เขาให้เรามา แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งนะครับจะเป็นเลนส์ เอ ไอ ที่ช่วยจับซีนต่างๆนะแบบว่าช่วยประมวลผลต่างๆ ให้ดูสวยสดงดงามขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเนี่ยเขาจะมีปุ่มให้เรากดนะครับว่าเราต้องการจะใช้โหมด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลหรือเปล่า ซึ่งฟังก์ชันของกล้องที่เขาให้มาเนี่ยก็มีครบนะครับ พวก เอช ดี อาร์ Auto Flash Auto ก็มีมาให้นะครับ มีโหมด เอ ไอ มีโหมด Beauty นะครับผม ทุกอย่างที่สมาร์ทโฟนยุคนี้ที่ต้องมีก็เขาก็ให้มานะครับผม ในส่วนของคุณภาพของกล้องรุ่นนี้นะครับผม ขอบอกเลยว่ามันเป็นราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทที่ผมทึ่งมากๆ คือมันถ่ายสวยแล้วก็คมชัดมากๆจริงๆนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเขามีกล้อง สอง เค มาให้เรานะครับผม แต่ว่าตัวกล้อง สอง เค เนี่ยจะไม่สามารถเปิดโหมดกันสั่นได้นะครับผม ตัวกันสั่นเนี่ยจะสามารถใช้ได้แต่โหมด Full เอช ดี เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มาถึงเรื่องของกล้องหน้านะครับผม เป็นกล้องหน้าที่ผมโคตรชอบ ผมชอบกล้องหน้ารุ่นนี้มากๆจริงๆนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคามัน สี่พันห้าร้อย ใช่ไหม แต่ว่ากล้องหน้ามันแบบมันโคตรดีอ่ะ ผมเปรียบเทียบให้ได้เท่ากับพวก Oppo เอ เก้าสิบเอ็ด เอ เก้าสิบสอง เลย กล้องหน้าที่ให้มา สอง เลนส์นะครับ เลนส์หลักที่ สิบหก ล้านพิกเซล แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ Portrait นะครับผม ที่จะช่วยในเรื่องของการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับผม คุณภาพของภาพถ่ายเนี่ยเรียกได้ว่าคมชัดมากๆให้สีที่สวยแล้วก็ดูมีความอมชมพูนะเวลาเราเปิดโหมด Beauty นะผิวเนียนแต่ก็ยังเก็บรายละเอียดได้ครบเลยนะครับผมบนผิวหน้าเนี่ยยังมีแบบมีความรูขุมขนบ้างเหมือนแบบจากรูขุมขนใหญ่ๆเนี่ยก็ปรับให้มันเล็กลงได้นะครับผมแต่ยังเหลือรูขุมขนไว้อยู่นะนะแต่ว่าเกลี่ยทุกอย่างให้เรียบเนียนขาวเนียนขึ้น โดยรวมของกล้อง Infinix Note 8 นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าจะมีข้อสังเกตเนี่ยก็คือรุ่นนี้เขาตัดเลนส์วายออกไปนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่าควรจะตัดเลนส์ macro ออกมากกว่านะครับแล้วก็เอาเลนส์วายใส่เข้ามาแทนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทุกคนเนี่ยใช้เลนส์ macro มากน้อยขนาดไหนแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยทีนี้ในเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับผมที่บอกว่าให้มา ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับก็ถือว่าเป็นการเกทับที่ดีอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดให้มา ห้าพัน เนี่ยก็จะดูแบบแค่ ห้าพัน อันนี้ให้มาแบบ ห้าพันสองร้อย อะไรอย่างงี้นะครับผมรุ่นนี้ก็มีระบบชาร์จเร็วมาให้ด้วยนะครับที่ สิบแปด วัตต์นะครับผมอันนี้ก็ชาร์จได้ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆก็เต็มแล้วแหละนะครับผมจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะก็ด้วยความที่แบตเตอรี่เขามีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับผมก็ทำให้เราแน่นอนอยู่แล้วว่าสามารถใช้งานได้ทั้งวันอยู่แล้วนะครับผมตั้งแต่เช้าถึงเย็นถึงค่ำเลยนะครับผมถึงจะเอามาเสียบแบตได้อีกทีหนึ่งนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมเนี่ยผมได้เอาไปทดสอบมานะครับผมเล่นเกมหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตจะลดไปประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมอันนี้คือเกมที่กินทรัพยากรเครื่องเยอะที่สุดแล้วนะถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมพวก Free Fire หรือว่า อาร์ โอ วี แล้วเราปรับให้มันต่ำลงเนี่ยผมว่าน่าจะชั่วโมงละ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมถือว่าเป็นแบตที่อึดมากๆนะครับผมแล้วก็ความร้อนระหว่างตอนที่เราเล่นเกมเนี่ยก็แค่อุ่นๆเท่านั้นเองแต่อันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าผมเล่นผ่าน Wi-Fi แล้วก็ช่วงนี้อากาศเย็นๆด้วยนะครับผมแล้วก็เล่นอยู่ในห้องแอร์อะไรเงี้ยก็จะเป็นปัจจัยอื่นๆที่ช่วยให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ร้อนมากแค่อุ่นๆ โอเคสรุปนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ Infinix Note 8 นะครับผมกับราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เรียกได้ว่าเป็นราคาที่ดีพอสมควรกับสเปคที่เขาให้มานะ G แปดสิบ แบต ห้าพันสองร้อย ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์นะผมหน้าจอใหญ่ขนาดนี้ แรมถึง หก กิกะไบต์ด้วยกันนะผมลำโพงคู่ด้วยนะคำเดียวก็คือคุ้ม คุ้มมากๆ คุ้มแบบโคตรคุ้มอ่ะถามว่าทำไมถึงราคาถูกขนาดนี้นะครับผมกับสเปคที่เขาให้มาเท่าที่ผมลองศึกษาดูเนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ที่เขาทำการตลาดออนไลน์เท่านั้น แล้วก็ไม่มีพรีเซนเตอร์หรือว่า brand ambassador อะไรสักอย่างเนี่ยก็คือไม่มีนะครับผมทำการตลาดออนไลน์ล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำราคาได้ต่ำมากๆนะครับผมเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่น ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละครับที่ทำให้ Infinix เนี่ยสามารถทำราคาเท่านี้กับสเปคเท่านี้มาให้เราเลือกซื้อเลือกใช้กันได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับ คนที่มีงบน้อยๆ อย่างพวกเรานะครับผม หลายๆ คนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ อาจจะอยากได้แล้วใช่ไหมครับ ก็หลังจากที่เขาแบบว่าเปิดราคาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานะครับผมเขาก็ประกาศออกมาว่าเขาจะขายในวันที่ สามสิบ นั่นเองนะครับผม สามสิบ ตุลาคมนะครับผมบน Lazada เท่านั้นนะ ใครอยากได้เครื่องที่เขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องของแท้ที่ Infinix ขายให้เองอะ่ะก็คือต้องเป็น LazMall จากทาง Lazada เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากไป search เองเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อของรุ่นนี้ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับผม โอเค นี่คือทั้งหมดของการรีวิว Infinix Note 8 ในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องนี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆ สัปดาห์นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย